สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีกันย์นะครับ ต้อนรับเข้าสู่ การดูดวงความรักประจำเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สำหรับ ชาวราศีกันย์ เป็นราศีปลายธาตุดิน ราศีแห่งนางฟ้าที่ต้องการความรักที่บริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบที่แสดงออกด้วยการกระทำคำพูดที่เห็นได้เด่นชัด โดยเฉพาะคำพูดที่ว่าฉันรักเธอนะครับ มาดูภาพรวมในเดือนมกราคมนี้ ถือได้ว่าเป็นเดือนที่ ความคิดเรรวนที่อาจทำให้ชีวิตแปรปรวนจากดาวพุธสัญลักษณ์แห่งความคิด การเดินทางติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วแต่ไม่แน่นอน ที่เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกันย์นั่นเอง ได้โคจรมาสถิตร่วมกับดาวพฤหัส สัญลักษณ์แห่งคุณธรรม ความดีงาม และดาวเสาร์เจ้าแห่งชะตากรรมณเขตราศีมังกร ขณะที่ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักได้โคจรเข้ามาสถิตร่วมกับดาวอาทิตย์ ขุมพลังแห่งจักรวาล ณเขตราศีธนู ราศีแห่งนักเดินทาง ที่ก้าวไปตามเสียงเรียกร้องของหัวใจ ซึ่งนั่นคือ สัญลักษณ์บ่งบอกว่าในเดือนมกราคมนี้นั้น ความรักจะเบ่งบาน เริ่มจากการเอาใจใส่ร่วมกับคู่ครองดูแลบ้านคนในครอบครัวให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ร่วมกันตกแต่งบ้านให้สวยงามสะอาดตา หรือร่วมเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน แต่ก็อยู่ในระยะอดทนอดกลั้นมากขึ้น ด้วย เขาคนนั้นจะลำเอียงเข้าข้างลูกๆมากกว่าและหากยังไม่พร้อมจะมีลูกก็อย่าประมาทป้องกันให้ดีๆนะครับ ก่อนจะมีเพศสัมพันธ์กัน ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่จะรักษาสัมพันธ์รักให้ราบรื่นมีความสุขไปอีกนานนะครับ สำหรับคนโสดนั้นก็อาจได้พบรัก เจอเนื้อคู่ที่พร้อมจะสานรัก สานสัมพันธ์จนได้ครองคู่กันอย่างรวดเร็ว แต่ยั้งใจสักนิดคิดให้รอบคอบ ว่าเขาคนนั้น อาจมีภาระผูกพันอยู่ก่อนแล้ว รักครั้งนี้ก็จะเป็นทุกขลาภที่พร้อมจะเข้าไปร่วมด้วยหรือไม่นะครับ สำหรับ ราศีที่จะส่งผลต่อความรักให้กับชาวราศีกันในเดือนนี้ได้แก่ ชาวราศีมีนที่แค่มองตาก็รู้ใจกันแล้ว ชาวราศีกรกฎ สนุกสนานเฮฮากันได้ทุกที่ และชาวราศีตุลเงินทองมากมายอยู่ตรงหน้า ครับ สำหรับการดูดวงนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมนะครับ ไม่ได้เจาะจงถึงดวงท่านใดโดยเฉพาะ หากฟังแล้วอันไหนดีต่อใจก็เก็บเอาไว้นะครับ อันไหนไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปนะครับ สุดท้ายเราขออวยพรให้ชาวราศีกันทุกท่านเลยนะครับ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จงเจอแต่สิ่งที่ดีนะครับ พบรัก เจอคนที่ถูกใจคนที่รักท่านจริงๆนะครับ โชคดีตลอดทั้งปีนะครับ สวัสดีครับ